ทุกท่าน วันนี้วันที่ 18 พฤศจิกายน พุทธศักราช 2564 แล้ว ก็สำหรับเช้าวันนี้ถ้าหากว่าทุกท่านเตรียมตัวเรียบร้อย เราก็หาที่นั่ง หาที่ที่สบาย ในการที่จะ ทำสมาธิ กลั่นใจใสๆ เราก็หลับตาของเราเบาๆ ทำใจของเราให้สบาย ปล่อยวางเรื่องราวภารกิจ เอาไว้ก่อน ถึงเวลาที่เราจะได้เอาใจของเราย้อนกลับมาอยู่กับเนื้อกับตัว มาพิจารณา มาตั้งมั่นในตัวในกายาวานาคืบกว้างศอก หลับตาพริมๆมีใบหน้ายิ้มยิ้ม หลับอย่างสบายๆ แล้วก็ผ่อนคลายร่างกายของเราทุกส่วน ผ่อนคลายตั้งแต่ ปลายเส้นผมหนังศีรษะ หน้าผากใบหน้า ลำคอบ่าไหล่แขน มือปลายนิ้วมือ เรื่อยไปจนกระทั่งร่างกายส่วนบนแผ่นหลังหน้าท้อง หน้าตักหน้าแข้ง เท้าปลายเท้าปลายนิ้วเท้า ให้รู้สึกว่าทุกส่วนนั้น เหมือนไม่มีตัวตน ปล่อยวาง แล้วก็ผ่อนคลายได้ทุกอย่าง เหมือนไม่มีตัวตนเลย ผ่อนคลายได้ทุกอย่าง เมื่อเราทำใจอย่างนี้ ผ่อนคลายอย่างนี้ ลองกลับมาสังเกตลมหายใจ เราอาจจะหายใจลึกๆกว่าปกติสัก 4-5 ครั้ง แล้วก็สลัดความคิดความเครียดความกังวลออกไปพร้อมกับลมหายใจออก ให้ร่างกายได้รับออกซิเจนไป ทั่วทั้งหมด จริงๆแล้วเราก็หายใจได้แค่ปอดนั่นแหละ ที่สุดของลมหายใจก็ไปได้ถึงแค่ปอด แต่ในความรู้สึก เราอาจจะรู้สึกว่าหายใจและลมมันไปทั้งเนื้อทั้งตัว ไปพร้อมๆกับเลือด ที่สูบฉีดแล้วก็กระจายตัวออกไป ตลอดทั้งร่างกายของเรา จากนั้นแล้วก็ สังเกตลมหายใจที่เป็นไปตามปกติธรรมดา ไม่ต้องไปบังคับดัดแปลงอะไรสังเกตลมหายใจ ของแต่ละท่านอาจจะช้าเร็วไม่เท่ากัน แล้วก็เอาความรู้สึกความใส่ใจของเรามาสังเกต อย่างอ่อนละมุน เบาสบาย เมื่อมาสังเกตอย่างเบาสบาย แล้วก็ทำใจของเรานิ่งๆ เราสังเกตเส้นทางลมหายใจตั้งแต่ปากช่องจมูก ผ่านเข้ามาสู่เพดานปากหลอดลมไปถึงปอด ลมหายใจเข้าเราก็รู้ ลมหายใจออกเราก็รู้ บางท่านอาจจะ นึกเห็นเป็นภาพจินตนาการ โครงสร้างร่างกาย แล้วก็สังเกตลมหายใจที่ เคลื่อนที่จากภายนอกเข้าไปสู่ภายใน จากนั้นก็จับอารมณ์ของเราให้อยู่ กับจุดปลายสุดของลมหายใจเอาไว้ จับอารมณ์ไว้ที่ปลายสุดของลมหายใจเราก็จะสังเกตว่า ใจของเราก็จะอยู่ ไปหยุดนิ่งอยู่ที่กลางกาย ไปสัมผัส ไปแตะ ไปรู้สึกแต่เพียงเบาๆ ว่าเราอยู่ที่กลางกาย กลางท้อง หรือว่าที่สุดลมหายใจนั่นเอง ทีนี้ในการรู้สึกก็คือรู้สึกไม่ใช่ เป็นการใช้ดวงตาเข้าไปกด เราจะไม่ได้ใช้ดวงตาเลย เราจะเหมือนเรานั่งพักผ่อน พักผ่อนแบบไม่แยแสไม่แคร์อะไรทั้งสิ้น หลับตาพลิ้มๆ แล้วก็อยู่นิ่งๆ ไปเรื่อยๆ เมื่อเราอยู่อย่างเย็นๆ อย่างสบายๆ ที่กลางกายอย่างนี้ ใจจะค่อยๆถูกกลั่น ให้สะอาดบริสุทธิ์ ให้สะอาดบริสุทธิ์ผ่องใส แจ่มใส เราจะไม่น่าเชื่อตัวเองเลยว่า แค่ไม่ต้องคิดอะไรแล้วก็หลับตาเบาๆ แล้วก็ทำความรู้สึกผ่อนคลายไปตลอดร่างกายของเราแค่นั้นนะ เราจะสัมผัสถึงความนิ่งที่เกิดขึ้นอย่างน่าประหลาด ให้เราสังเกตใจของเรามันจะเฉยๆ เราก็อยู่อย่างนั้น สำหรับบางคนที่มีฟุ้งแวบเข้ามาก็ปล่อย วาง ไม่ต้องไปใส่ใจ ไม่ต้องไป ให้ค่า ให้ราคาอะไรใดๆทั้งสิ้น อยู่กับใจของเรานิ่งๆ อยู่กับใจของเราโล่งๆ วางใจของเราโปร่งๆ เราค่อยๆทำสมาธิตั้งสติของเราที่กลางกาย แล้วก็มีความรับรู้อารมณ์ทั้งหลายทั้งปวง ใจของเรารู้สึกเบาบาง เบาเบา เบาสบาย เมื่อเราสูดลมหายใจเราก็รู้ หายใจออกเราก็รู้ และท้ายที่สุดเราก็หยุดอยู่ที่จุดจุดเดียว ให้ลมหายใจก็เป็นไปโดยปกติธรรมชาติ เราก็มีหน้าที่แค่ มีสติสังเกตนิ่งๆ แต่ไม่ต้องไปคิด ไม่ต้องพยายาม เค้น ไปเน้น หรือไปกดใจบังคับใจให้มันอยู่นิ่ง เมื่อเราไม่ต้องเค้นไม่ต้องเน้นใจแต่ว่า เราค่อยๆประคองใจอย่างเบาๆให้เคลื่อน ตามรู้ตามเห็น ผ่านปากช่องจมูก ผ่านเส้นทางของลมหายใจเข้าไปสู่ภายใน แล้วก็ความรู้สึก นึกคิด หยุดแล้วก็เย็นๆ อยู่ที่กลางกาย อย่างมีศิลปะ ถ้าเกิดความฟุ้งแล้วก็ปล่อยผ่าน ฟุ้งก็รู้แต่ก็ไม่ต้องไปติดตาม ไม่ต้องไปสังเกต สิ่งที่โฟกัสก็คือ ความรู้สึกเบาๆ ความรู้สึกนิ่งๆที่กลางกายนั่นเอง หรือถ้าเราฟุ้งจนกระทั่ง แทบจะ ทำสมาธิไม่ไหว เราก็อาจจะลืมตาขึ้นมาแล้วก็ หลับตาเบาๆลงไปใหม่ หลับตารีรี ลืมตารีตาหลับตา ค่อยๆตั้งสติแล้วก็ค่อยๆฝึกไปทีละนิดทีละหน่อย ให้มีความรู้สึกว่าเราเริ่มต้น ทำสมาธิได้อย่างง่ายๆ ให้ความรู้สึกว่าเราสามารถเริ่มต้น ทำสมาธิได้อย่างง่ายๆ สำหรับท่านใดที่ต้องทำภารกิจ จะต้องเดินจะต้องทำงาน จะต้องลืมตาทำภารกิจอื่นๆมากมาย ในช่วงเช้านี้แล้วก็ฟังไปด้วย ก็อาจจะทำความรู้สึกว่า ในกลางกายของเรานั้นเหมือนมีหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า เป็นสัญลักษณ์ให้เรารู้สึกว่า ความรู้สึกของเราอยู่ตรงนี้ เป็นแค่ความรู้สึก เบาๆ เป็นสำนึกลึกๆ เป็นสำนึกลึกๆที่เรา สร้าง มโนภาพ ภาพภายในใจ จะชัดหรือไม่ชัดไม่เป็นไรไม่สำคัญ แค่ใจเรารู้สึกแล้วก็สัมผัส สติของเราก็ไปอยู่กับตรงนั้นแล้ว นิดหนึ่ง แล้วเราก็ทำภารกิจของเราไปตามปกติ แต่เรามีความรู้สึกสัก 5% 10% รู้สึกที่กลางกาย หรือจะชอบอยู่กับความโล่งๆ ไม่ต้องนึกไม่ต้องคิดอะไร อยู่กับใจที่โล่งๆหรือ รู้สึกถึง ลมหายใจที่ผ่านเข้าไปจากภายนอก เข้าไปสู่ปลายสุดของปอด รู้สึกอยู่ตรงจุดนั้น อย่างเป็นธรรมชาติ โดยที่ใจของเราไม่กด ไม่เค้น ไม่เน้น แล้วเราก็ทำอย่างเงี้ยไปเรื่อยๆประคองจิตของเราอย่างนี้ จะทำภารกิจการงานขับรถลงเรือไปเหนือล่องใต้ รักษาจิตของเราดวงเดียว เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะออกกำลังกายวิ่งจ็อกกิ้ง เล่นเวททำอะไรก็แล้วแต่ทำกับข้าวเตรียมอาหาร ล้างจานกวาดบ้าน เราสามารถทำได้ เพราะมันไม่ใช่เรื่องของกายภายนอก มันเป็นเรื่องของการมีสติรู้ตัวในภายใน ทีนี้ความรู้ตัวของเรา อาจจะเป็นสติความรู้ตัวตระหนักบางๆเบาๆ หรือใครถนัดแบบการทำกสิณนิมิต เราจะนึกเป็นภาพ นึกเป็นดวงดาว อยู่ที่กลางกาย หรือจะนึกเป็น หยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า ที่พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงอุปมา เปรียบเทียบเอาไว้ว่า ชีวิตของเรานั้นเหมือนหยดน้ำค้างที่ปลายยอดหญ้า ชั่วครู่ชั่วคราวก็เหือดแห้งหายไป เพราะนั้นชีวิตเราสั้นนัก เมื่อทราบความเป็นจริงของชีวิตดังนี้จงเร่ง ทำความเพียรในการปฏิบัติ เพื่อให้หลุดพ้นจากกิเลสอาสวะ จงไม่ประมาท อย่าได้หันกลับไปทำสิ่งที่ไม่ดีผิดศีลผิดธรรม เริ่มต้นใหม่ ด้วยใจที่เบิกบาน และก็สร้างสรรค์สิ่งดีๆ ทำบุญทำกุศลไว้ให้แก่ชีวิต แต่ถ้าจะให้ดีที่สุด ถ้านั่ง ขัดสมาธิขาขวาทับขาซ้าย มือขวาทับมือซ้าย แล้วก็ทำใจโล่งๆ โปร่งๆ ว่างๆ หลับตาเบาๆ เป็นท่ามาตรฐานที่ ผู้ปฏิบัติสมาธิ ถ้าปรารถนาที่จะให้สมาธิของเราก้าวหน้า ก็ต้องฝึกที่จะนั่งสมาธิ นั่งตัวตรงกายตรงดำรงสติเฉพาะหน้า จากนี้ไปเราจะได้เริ่ม แผ่เมตตาของเรา แผ่เมตตา ขยายความเมตตาปรารถนาดีออกไปจาก กลางตัว จุดเริ่มต้นของสมาธิ เรารู้สึก มีความเมตตาปรารถนาดีแล้วก็ อธิษฐานในใจของเราเล็กๆขอความเมตตาปรารถนาดีนี้จงไปแก่ สรรพสัตว์สรรพสิ่งทั้งหลายคนที่เรารัก คนในครอบครัว บริษัทบริวารทีมงาน เพื่อนพ้องมิตรสหาย แล้วเราก็ขยาย แบบ อัตโนมัติแล้วก็ทำใจนิ่งๆไว้ที่กลางกาย ให้เหมือนกับว่าเราอยู่ในศูนย์กลางของความสะอาดบริสุทธิ์ อยู่ในศูนย์กลาง ของความสงบนิ่ง อยู่ในศูนย์กลางของความเมตตาปรารถนาดีแก่สรรพสัตว์สรรพสิ่ง สัพเพพุทธาพลปตาปัจเจกานันจยังพลัง อรหันตานันจะเตเจนะรักขังบันทามิสัพพโส สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสธีภวันตุเต
สาธุ
ขอเจริญสุข ทุกท่านใน